นกน้อยในกรงทองณราชสำนักของราชินีสุทธิดาบทความนี้เป็นบทความสำหรับทุกท่านอย่างไรก็ตามโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังค่ะณสถานที่แห่งหนึ่งที่ระดับความสูงเพลนับพันเมตรข้างทะเลสาบขนาดย่อมและอบล้อมด้วยเทือกเขาเอวที่สูงตระง,งาน เป็นที่ตั้งของเมืองเอ็งเกิลเบิร์กแห่งสวิตเซอร์แลนด์เมืองนี้เป็นเมืองที่สวยจับจิตจับใจไหนได้ดูหนาวซึ่งเมืองถูกปกคลุมไปด้วยหิมะเมืองนี้ก็มีพายุหิมะหอบผพาหิมะมาเยี่ยมเยือนอยู่ตลอดเวลาขณะที่ในช่วงฤดูร้อนก็มีคนเลี้ยงบัวพาละวัวโขกข,ขึ้นเดินไปบนทุง่งหญ้าบนเขาสูงเพื่อกินหญ้าหาอาหารกันท่ามกลางยอดเขาหิมะ บริเวณนั้นที่สะท้อนแสงแดดเป็นประกายประชากรถาวรที่อาศัยอยู่เมืองนี้มีอยู่แค่ไม่กี่พันคนแต่เมืองอิงเกอเบิร์กหรือที่แปลว่าภูเขาแห่งนางสวรรค์เป็นสถานที่ท่องเที่ยวปิ่นเขาและเล่นสก,กีที่เป็นที่นิยมมากๆเมื่อสี่ปีก่อนขอย้อนไปเมืองนี้ได้เป็นการต้อนรับแขกสุดเซอร์ไพรส จากราชอาณาจักรไกรโพ้นข้ามทวีปไปกว่า5,000กิโลไมล์แขกร่วม60ชีวิตนี้มีตั้งแต่คนรับใช้แพทย์คนขับรถพรอครัวแม่ครัวเลขานุก,การคนพาสุนักนักดนตรีไปจนถึงเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยพวกเขาได้ย้ายเข้ามาอาศัยที่โรงแรมหรูสูงเจชั้นขนาด60ห้อง ซึ่งโรงแรมวอลเด็กโรงแรมนี้สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช2505บนเนินเหนือเมืองเองเกิลเบิร์กซึ่งพร้อมด้วยวีมุม,มกว้างของทะเขาเอลเมื่อมองจากระเบียงและสระว่ายน้ำระบบน้ำอุ่นที่หันไปทางทิศใต้แขกเหล่านั้นยืนจ้องชั้นล่างสุดทั้งชั้นพร้อมกับแปลงให้เป็นครัวเพื่อประกอบอาหารของพวกเขาเอง รวมถึงจองห้องประชุมอย่างถาวรเพื่อการรวมตัวพบปะสังสรรค์ระหว่างวันสุธทธิดาจ,จิตใจอดีตพนักง,งานต้อนรับการบินไทยจอมผลหญิงแห่งกองทัพไทยและมเหสีของกษัตริย์องค์วชิราลงกรหรือแขกที่มายี่ยมครองเอ็งเกิเบิร์กให้เป็นบ้านอย่างไรก็ตามเมื่อตอนครั้งแรก ที่เธอมาอยู่ที่โรงแรมเบเดเธอ,อยังไม่ได้เป็นสมาชิกรัชวงศ์ด้วยซ้ําความสัมพันธ์ของเธอกับองค์วัชิาราลุงกรเป็นความลับต่อประชาจนชาวไทยเป็นเวลาหลายปีและราชสำนักก็ไม่เคยกล่าวถึงเธอแต่สำหรับชาวเมืองเองก็เบิกมันจะเจงกับพวกเขามากว่าเธอเป็นผู้หญิงที่มีสถานะพิเศษโดยพระเธอรายร้อม ไปด้วยข้าราชบริพารจำนวนมากรวมถึงวิธีการที่คนรอบตัวหมอบครานเข้าหาหรือถวายคำนับเป็นพิเศษเมื่อเธอปรากฏตัวพฤติการเหล่านี้เป็นที่สนใจอย่างมากในประเทศที่มีประวัติศาสตร์ยึดถือความเท่าเทียมมาอย่างยาวนานประชาชนชาวสวิตนั้นยึดถือความเสมอภาคไม่ก้มหัวให้ใครอย่างภูมิใจและเคร่งครัด สถานะพิเศษของสุดที่ด่านนั้นชัดเจนแจ่มแจ้ง,จงขึ้นมาทันทีเมื่อรู้ว่าแขกที่มาเยือนเธอนั้นยิ่งมีสถานะสูงส่งยิ่งขึ้นไปอีกวชิลาลงกรน,นั่นเองกษัตริย์ไทยองค์นี้ชอบไปเยี่ยมเยือนเมืองพร้อมผ่านจำนวนมากเกินจำเป็นเข้าพักที่โรงแรมเบลเด็กด้วยจำนวนที่เกินกว่าโรงแรมจะรับได้และชอบปั่นจักรยานในชุดเปิดเผยเนื้อหนังสุด ซึ่งเป็นหนึ่งในรถสิยยมอันเป็นที่รู้กันของเขาขาราชบริพันธ์ของเขาก็พาสุนัขพุดเดินเดินเล่นบนถนนเมืองเอ็งเกอเบิร์กรวมถึงตัวเขาเองพร้อมด้วยสุทธิดาก็ไปช้อปปิ้งเป็นบางเวลาจับจ่ายซื้อเครื่องประดับจำนวนมากแน่นอนว่าพฤติกรรมนี้ก็เป็นนิสัยที่ผู้คนคุ้นเคยกันดีย้อนไปเมื่อสองปีก่อน ไม่มีวันก่อนวันพิธีขึ้นของราชของวชิราลงกรก็ได้แสดงชุดแต่งงานกับสุธิดาที่กรุงเทพอย่างเป็นทางการในวันที่งพฤษภาค,คม2562ตั้งแต่นั้นมาเธอก็มีสถานะเป็นพระราชินีของประเทศไทยแต่สุดท้ายเธอก็ยังใช้เวลาส่วนใหญ่ที่โรงแรมวาเดกประเทศสวิตเซอร์แลนด์อยู่ดี เรื่องราวของว่าหญิงสาวจากหัดใจนั้นกลายมาเป็นพนักง,งานต้อนรับบนเครื่องบินจากนั้นไม่นานก็ผันตัวมาเป็นราชินีนได้อย่างไรรวมถึงว่าแต่สุดท้ายทำไมเธอกลับมาติดอยู่ในกรงทองล้อมรอบด้วยทัศนิยภาพสวยงามแต่ช่างห่างไกลจากบ้านเกิดเมืองนอนว้าเวถูกจับตามองทุกย่างก้าวถูกทิ้งให้โดดเดี่ยวและเสื่อมเกียรติ ประวัติสุทธิดาติดใจหรือนุ้ยเกิดเมื่อวันที่3มิถุนายน2521เธอเกิดในครอบครัวชนชนั้นกลางเชื้อสายจีนฮกเกี้ยนทางภาคใต้ของประเทศไทยเรียนมัธยมที่โรงเรียนในตัวเมืองหาดใหญ่จังหวัดสงขลาจากนั้นจึงเข้ามาเรียนจนจบปริญญาตรีด้านนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญปี2543 หลังจากเรียนจบได้เป็นพนักงานบนเครื่องบินสายการบินเจแปนแอร์ไลน์จากนั้นก็ย้ายมาอยู่การบินไทยในปี2546ผู้จัดการสายการบินในตอนนั้นชื่นชอบหน้าตาและภาพลักษณ์ของเธอมากจนถึงขนาดตั้งให้เธอเป็นพรีเซนเตอร์ใส่ชุดเครื่องแบบและแต่งเติมเต็มแน่นโพสท่าพนมมือไหว้นำไปใช้ในงานโฆษณาสายการบิน รวมถึงนำมาทำเป็นภาพสแตนเท่าตัวจริงเอามาวางตั้งไว้หน้าห้องรับรองลูกค้าสายการบินไทยชั้นธุรกิจและชั้นหนึ่งทั่วโลกข้อมูลอ้างอิงจากแต่งข่าวผู้ช่วยของวชัชราลงกรซึ่งในขณะนั้นเป็นมกุฎกาชกุมารเห็นภาพในขณะนี้ระหว่างที่เดินทางจึงแนะนำวชัชราลงกรว่าอยากให้เขาได้พบกับน้ยแน่นอน หนึ่งในวิธีเจริญก้าวหน้าและได้รับความไว้วางใจจากกษัตริย์คนนี้นั่นก็คือการแนะนำผู้หญิงใหม่ๆที่ถูกใจเขานั่นเองในประเทศไทยช่วงนั้นวชิลาลงกร,กรก็มีชื่อเสียงที่ไม่ดีเกี่ยวกับความบ้าผู้หญิงและความโหดกรา้ายวชิราลงกรอยากกับสมสวรีลูกพี่ลูกน้องภรรยาคนแรกของเขา เมื่อปี2521จากนั้นก็ไปแต่งงานกับยุวัธิดาผลประเสริฐหรือเบนอดีตดารายิงทั้งคู่มีลูกด้วยกัน5คนในช่วง10ปีถัดมาแต่ในปี2536ก็ได้พบรักใหม่กับผู้หญิงคนใหม่ศิรัสสุวดีอดีตหญิงบริการกลางคืนที่ธนบุรีคาเฟ่เธอกลายเป็นคนโปรดของเขาอย่างรวดเร็ว วัชิรารงกรจรจึงขับไล่ยุวัธิดาและลูกชายสี่คนออกนอกประเทศในปี2539และก็แต่งงานกับสีรัตย์อย่างเงียบๆในปี2544ทั้งคู่มีลูกด้วยกันหนึ่งคนนั่นก็คือองค์ทีปังกรในปี2548และในทุกการแต่งงานขององค์วัชิราลงกรเขาก็มีข้อความ กำหนดว่าภรรยาต้องให้เขามีเซ็กกับผู้หญิงคนอื่นมากเท่าที่เขาอยากจะมีในอดีตช่วงศตวตรรษก่อนหน้านี้กษัตริย์ไทยสามารถตั้งฮาเร็มที่ประกอบไปด้วยพระราชินีและสนมจำนวนมากได้วชิลาลงกรเชื่อว่าท่านก็มีสิทธิ์องค์กรแบบนั้นได้เช่นกันนอกจากนี้ก็ยังขึ้นชื่อเรื่องเป็นนักล่าผู้หญิง สามารถสั่งให้นำตัวผู้หญิงเข้าไปหาเขาได้เสมอไม่ว่าผู้หญิงเหล่านั้นจะเต็มใจหรือไม่และนั่นก็เป็นครั้งแรกที่องค์วชิราลงกรได้พบกับสุทธ,ธิดาในตอนนั้นถึงแม้ว่าสีรัตจะดามใจเขาให้มีนางํำเรอได้เขาที่เขาต้องการแต่ณจุดนั้นเขาได้เบื่อสีรัตไปแล้วความสนใจของเขา ึงพุ่งไปที่สุทธิดาอย่างรวดเร็วในช่วงครึ่งปีหลังของปี2 5 5 0องค์วชิรานงกรตัดสินใจย,ย้ายไปอยู่ที่แคว้นบาวาเรียเขาใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่ที่นั่นตั้งแต่นั้นมาและแน่นอนว่าเขาก็พาสุทธิดาไปด้วยมีเหตุผลหลายอย่างที่คาดการว่าทำไมถึงได้ย้ายไปอยู่เยอรมนี ในช่วงเวลาส่วนใหญ่องค์วชิลาลงก่อนนั้นหมดเวลาไปหลายชั่วโมงกับการบินเล่นด้วยโบอิง737ทิปกินเที่ยวช็อปเป็นที่เรื่องลือในบาวาเรียและกระชอนไปทั่วโลกก่อนจะดังไกลไปถึงห้างขาราชบริพานจะต้องไปที่ห้างก่อนเพื่อตรวจสอบความเรียบร้อยรวมถึงความสะอาดของห้องน้ำจากนั้น ก็จะเดินทางมาถึงพร้อมโดยขราชบรบริาพารเพื่อที่จะซื้อของที่ส่วนใหญ่แล้วไม่ได้มีความเจาะจ,จงอะไรอย่างไรก็ตามก็ดูสนใจรูปปั้นกระเบื้องเป็นพิเศษและหลายครั้งที่ซื้อรูปปั้นพวกนี้นับร้อยตัวพร้อมกันและในที่สุดในปี2557วัชรลักณลงกรก็ได้อยากกับหม่อมศีรัส อย่างเป็นทางการและกักบ,บริเวณเธอไว้ที่บ้านในาราชบุรีรวมถึงสั่งจำคุกยากของเธอจำนวนไม่น้อยในจำนวนของคนที่ถูกจองจำนั้นรวมถึงพ่อแม่ของเธอด้วยพี่น้องของเธอทั้งสี่คนรวมไปถึงผงพัฒชายาพัน์อดีตผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางซึ่งเป็นลุงของสิรัตและเคยเป็นผู้ที่ดูแลเครือข่ายอาชญากรรม ในานามของวัชราลงกรเองอย่างไรก็ตามการสิ้นยุคข,ของสีรัตนั้นไม่ได้ทําให้ตําแหน่งของสุทธิดามั่นคงขึ้นแต่อย่างใดเพราะว่าความป่วยไข้ของพ่อแม่ของวัชระล,ลงกรน,นั้นทําให้พวกเขาคุมวัชระล,ลงกรไม่ได้อีกต่อไปก่อนหน้านี้เขาเป็นคนเจ้าชู้แต่ตอนนี้เขาพร้อมที่จะเริ่มสร้างหาเด็มของตัวเองเยียงบูรพกษัตริย์แล้ว และที่แย่ไปกว่านั้นตอนนี้เขาติดใจผู้หญิงใหม่คนหนึ่งนิรมนอุ่นพรมหรือก้อยอดีตพยาบาลที่กลายมาเป็นคนโปรโดของเขาอย่างรวดเร็ววชิราลงกรในกาวขึ้นของราชเป็นรัชกาลที่10ของประเทศไทยเมื่อวันที่13ตุลาคม2559หลังจากการเสด็จสวรรคตรของภูมิพลแต่การตัดสินใจ ของเขาเองก็ทำให้รัฐบาลทหารที่รับหน้าอยู่ต้องลำบากเขาบอกว่าเขาต้องการไว้ทุกให้กับพ่อของเขาเป็นเวลาสามเดือนแล้วค่อยกลับมาทำกรณียกิจต่างๆแล้วก็บินกลับเยอรมนีทันทีด้วยความที่ตอนนี้ไม่มีใครที่จะคอยควบคุมได้เขาก็เริ่มใช้ชีวิตแฟนตาซีแบบที่เขาฝันถึงมานานแล้วว่าที่ราล,ลงก่อนและข้าราชบริพาร ็สละจากโรงแรมที่สนามบินมิวนิกที่ซึ่งตอนนี้ถูกรีแบรนด์เป็นโรงแรมฮิวตันและย้ายไปที่โรงแรมแซนเนนไบเคิลในเมืองกามมสพาทิงเคร์เช่นในแคว้นบาวาเรียเยอรมนีผู้หญิงในฮาเร็มของวจิราล,ลงกรแต่ละคนจะได้รับชื่อพระราชทานพิเศษเพื่อปบ่งบอกว่าเป็นผู้จงรักภักดีต่อเขา กอยซึ่งเป็นเสมอสมาชิกกิติมศักดิ์ของหาเรมก็ได้ชื่อใหม่ว่าสินีนาธวงวัชิราพักและนางบำเรอคนอื่นๆในหาเรมได้รับนามสกุลสิริวัชิราพักไม่แปลกใจนักที่สุธิดาจะไม่พอใจเรื่องนี้เธอไม่ได้อยากเป็นคนที่หนึ่งในหญิงสาวธรรมดาในหาเรมของวัชิราลงกรณ์ที่โซนแนนไบเคิล และในที่สุดสุดทิดาก็ถูกส่งให้ไปอยู่ที่อื่นแยกไปจากวชิราลงกรเธอโดนย้ายไปอยู่ที่แองเกิลเบิร์กแล้ววชิราลงกรค่อยไปเยี่ยมหาเธอเป็นครั้งคราวสุดทิดาเริ่มถูกทิ้งให้โดดเดี่ยวตกที่นั่งเดียวกับสีรัตเมื่อก่อนหน้านี้แล้วแหล่งข่าวภายในรัชสำานักของสุดทิดาที่แองเกิลเบิร์กบอกว่า ชั้นเจ็ดหรือชั้นบนสุดของโรงแรมไวเดสถูกเช่าเหมาชั้นให้สุธิดาและคนรับใช้คนสนิทรวมถึงเป็นที่ให้วิจิราลงกรมาพักด้วยขณะที่ข้าราชบริพารในตำแหน่งสูงๆคนอื่นจะอาศัยอยู่ที่ชั้นหกและพนักง,งานโรงแรมถูกสั่งห้าไม่ให้ย่างกลายขึ้นไปที่ชั้นเจ็ดเป็นอันขาดและจากข้อมูลยังบอกอีกว่า สุดที่ดานนั้นใจดีกับเจ้าหน้าที่ของเธอและเป็นมิตรกับผู้คนที่เธอพบที่แองเกิลเบิร์กเธอมักใช้เวลาลงมาพูดคุยสังสรรค์กับเจ้าหน้าที่อยู่ที่ชั้นหนึ่งซึ่งถูกจ่องไว้ให้กลุ่มคนไทยเหล่านี้ได้พบปะกันตอนพระราชินีอยู่ที่แองเกิลเบิร์กเธอจะมีคนอยู่กับเธอเพื่อประมาณ60คนฉันบอกได้ว่าพระราชินีเป็นคนติดติน และรับรู้ได้ว่าเธอชอบพูดคุยกับคนธรรมดาทั่วไปและเธอก็ไม่อยากให้เจ้าหน้าที่ของเธอต้องเจอปัญหาซึ่งสถานการณ์ทุกอย่างก็ปกติดีตราบดใดที่เธออยู่ที่นี่โดยไม่มีวัชราลงกรเมื่อไห่ก็ตามที่วชิราลงกรมาเยือนเมื่อนั้นสัจะกลายเป็นความกระอักกระอ่วนไม่สบายใจถึงแม้แองโกเบิร์กนั้นจะอยู่ห่างจากกามิสพาตินเคอร เช่นลงมาทางตะวันตกเฉียงใต้เพียงแค่ระยะเวลาขับรถประมาณ4ี่ชั่วโมงครึง่งแต่วชิรันล,ลงก่อนนั้นไม่เคยจะขับรถมาเขาจะขับเครื่องบิน737ลำโปรโดของเขาจากบิวนิกไปที่ซูริกจากนั้นซึ่งจะนั่งรถและเครื่องขบวนเสด็จขนาดใหญ่ประมาณชั่วโมงครึง่งลงมาที่แองโกเบิร์กในตลอดปีนั้นวชิรัลง,ลงกร ไม่ได้มาอิงกลเบิร์กบ่อยครั้งซึ่งช่วงที่เขาไม่อยู่นั้นบรรยากาศโดยรวมในบุคคลที่นั้นก็ดีขึ้นมากแต่อย่างไรก็ตามสุธทดานั้นก็ยังแทบไม่เคยมีอิสระเลยสุธทดาถูกจับตามองอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าเธอจะทําอะไรหรือไปที่ไหนวชิลาลงกรจะรับรู้ความเคลื่อนไหวเสมอดังนั้นเรียกได้ว่าเธอถูกจํากัดชีวิตอยู่แต่ในโรงแรม เป็นนักโทษที่อยู่ในคุกแสนสวยและเมื่อใดก็ตามที่เธอเริ่มจะสนิทก,กับใครมากเกินไปพวกเขาเหล่านั้นก็ยิ่งเสียงที่จะถูกลงโทษเธออยู่ในตำแหน่งพิเศษที่ถึงแม้ว่าเธอจะรายร้องไปด้วยผู้คนหลายสิบและแทบไม่เคยต้องอยู่คนเดียวแต่